สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun Big Bike มือ 2 จากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปรีวิวให้กับพี่ Yamaha YZF R1 เรือธงของ Yamaha นะครับ คันนี้นำเสนอ อยากนำเสนอเป็นอย่างยิ่งนะครับ คันนี้เป็นตัว 1000 ซีซีของ ค่าย Yamaha นะครับ สีดำดุมาเลยนะครับ เดี๋ยวแพนกล้องไปรอบๆคันแบบช้าๆนะครับ ให้เห็นชัดๆนะครับ ให้เห็นความสวยความหล่อ ความดุดันแบบชัดเจนนะครับสำหรับคันนี้นะฮะคันนี้ผมได้ทำการ service ใหญ่ให้เรียบร้อยนะครับ ของเหลวมีตรงไหนเปลี่ยนถ่ายให้ครบหมดทุกจุดนะครับ มีคลิปยืนยันนะฮะ คันนี้นะครับ คันนี้เจ้าของมือเดียวออกศูนย์ book service ครบกุญแจ 3 ดอกครบเพิ่งไปปิดเล่มไฟแนนซ์มานะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบ 2 อาทิตย์แล้วนะ รอเล่มประมาณ 15 วันนะครับ เพื่อนๆ อีกไม่นานก็คงจะได้เล่มมาแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะ คันนี้ก็ตกแต่งเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาไล่ของแต่งกันเลยนะครับ ชิวหน้าอันนี้ชิวหน้าเป็นแบรนด์นี้เลยนะ นี่ อุดกระจกไลเทคนะครับ แรปหน้ามานะครับ นี่สติกเกอร์เดิมยังอยู่เลยนะ อยู่ข้างในนะ ติดสติกเกอร์แต่งเข้าไปนะครับ แรปโช้คมาเรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยครับ จานแต่งนะครับเป็น floating นะครับ นี่ เบรกเทคนะครับนี่ ดักลม เพื่อไประบายจานเบรกแล้วก็ปั๊มเบรก ข้างล่างนะครับ สายเป็นสายเอินนะครับ นี่สวยงามครับ ท่อใสๆเลยดูหัวน็อต จอดอยู่ในห้องแอร์เป็นอย่างดีนะครับ เก็บไว้เป็นอย่างดีเจ้าของนะครับ อกสนามครับดู ส่งได้ไหมเนี่ยโคตรหล่อ เดี๋ยวรอบข้างกันก่อนนะ เกียร์โยงนะครับ นี่เกียร์โยงนะครับ สวยๆครับดูเจ้าของรักษาเป็นอย่างดี เทส ในการแต่งรถดีมากเลยครับ ท่อเป็นท่อ SC Project นะครับไวไปไทเทเนียมนะครับ แท้นะฮะ เบิกใหม่ครึ่งแสนนะครับ ผมบอกเลยนะฮะ สายเบรกแต่งเอิร์นข้างหลังนะครับ นี่ ครอบสวิงอาร์มเพียวคาร์บอนแท้นะครับ JB Carbon Tech นะครับ นี่ สวยๆครับดูให้ดูรายละเอียดชัดๆนะครับ ดูฮะ นี่ เป็นดำด้านนะเพื่อนๆ เป็นดำด้าน เป็นคาร์บอนด้านนะครับ นี่ ข้อเฟรมก็เป็นคาร์บอนด้านนะครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยตรงนี้ การ์ดแข้งเครื่อง GB Racing นะครับ ยางเหลือๆเลยเพื่อนๆดู เหลือไม่เหลือดู เนี่ยดูในร่อง เนี่ย เหลือทุกจุดผมบอกเลย นี่ดู คันนี้คือเจ้าถิ่นน้ำหนาวเลยนะ <laughs> อุทยานน้ำหนาว <laughs> แกทำคลิปลงช่อง YouTube ทุกครั้งที่ออกไปขับรถเล่นนะครับ ขับเที่ยวออกทริปนะครับสำหรับคันนี้นะ เจ้าของเดิมอยู่ชัยภูมินะครับ รถออกจากศูนย์ยามาฮ่าโคราชนะครับนครราชสีมานะครับ ดู ไม่เคยล้ม ไม่เคยชนเลยครับ ไม่มีริ้วรอยล้มแปะมาเลยนะเพื่อนๆ ดูล้อแม็กครับ กริบกริบครับกริบกริบสวยๆครับดู โซ่สเตอร์เป็น จอมไทยนะครับเพื่อนๆโซ่เป็น RK นะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะ นี่หมุดทองนะครับ เบิกใหม่ก็หลายบาทมากเลยนะ ตัวพันไม่ใช้ของทั่วไปไม่ได้นะครับ แรงกระชากโหดๆนะครับ คันนี้มี200ม้านะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ของแต่งนะเพื่อนๆ ผมโดนใจมากสวย <laughs> สวยมาก อกสนามหล่อๆครับ นี่ทรงจัดทรงมาสวยๆครับ นี่ ใส่สติกเกอร์ทุกชิ้นเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาจริงๆนะครับ โอลินก็มีการสะบัดโอลินนะครับ น้ำมันเครื่อง โมตุน ก็ใส่เป็น700ครับ7,100นะครับ นี่ดูน้ำมันเครื่อง ดู ผมให้ทายอ่ะ นี่คือผมเอาออกไปขับมา100กิโลแล้วนะเพื่อนๆ ใสๆเลยนะไอ้ มีหัวน็อตฝั่งนี้นะครับ อาจจะนานหน่อยนะเพื่อนๆ อาจจะนานหน่อย นี่ฝั่งนี้นะครับ สวยๆครับ ล้อสะอาดสะอาดครับ ยางเหลือๆครับ ดูเซ็นเซอร์ยางนะครับ สะพานยาง เนี่ย เหลือๆครับ ดูตรงนี้ อันนี้คือมาจากโรงงานเนี่ย เห็นไหม ไอ้ตรงเนี้ย โหแบนโค้งนี่สนุกสนุกเลยเพื่อนๆ ตัวพันช่วงล่างหนึบๆนะครับ มือคลัตช์เป็นโคเคนนะครับ เบโบโคเคนนะครับ นี่ สวยๆครับดู ปลอกแฮนด์เป็นโดมิโนนะครับ อาราชินะครับ ฝาเปิดถังน้ำมัน ของเดิมมีนะครับ กันรอยแผงคอนะครับ ปั๊มบนโลโก้แดงนะเพื่อนๆ กระปุกน้ำมันของแบมโบนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลย นี่สายถักนะครับ สายถักสายฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้สายเบรก สวยๆ ผมยังตื่นเต้นเลยเพื่อนๆ ตอนไปรับรถมา โอ้โห เห็นตัวจริงผมเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะเพื่อนๆ ผมดีใจมาก ผมนอนไม่หลับตั้ง 2-3 คืนอ่ะ กว่าจะได้ไปเอาคือแบบ นี่ขับรถจากพะเยาไปชัยภูมิเลยนะ โดนไป1,000 กว่าโลอ่ะ 1,700 กว่าโล มาดู เลขไมล์กันเลยนะ นี่วิ่งมา 9,700 กว่าโล ตอนผม service พี่ที่มีคลิป service อ่ะ คือ service ตอน 9,600 กว่าโลนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับ จะได้คุยกันด้วยนะ นี่ ตั้งกล้องสักครู่นึงนะเพื่อนๆ ให้เห็นชัดๆ ระดับ 4K เสียงโหดมาก เดี๋ยวให้น้อง warm แป๊บหนึ่งนะ สตาร์ท warm เครื่องแป๊บหนึ่ง แต่เมื่อเช้าผมก็ warm เครื่องไปรอบหนึ่งละ เดี๋ยว warm อีกนิดนึงให้น้ำมันเครื่องขึ้นไป เลี้ยงเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยก่อนนะ ว้าว ว้าว หล่อมาก ดูหล่อมาก โอ้โห เพื่อนๆ R1 นะเพื่อนๆ R1 น่ะ ดูโคตรหล่อ โอ้โห ดำดุมาก เดี๋ยวเราจะแพนกล้องรอบคันหนึ่งรอบแล้วค่อย เบิ้ลให้ชมพลังเสียงท่อนะครับ เสียงเครื่องยนต์โหดๆนะครับ crossplane crankshaft นะครับ CP4 นะ ตัวนี้นะครับ หล่อมาก หล่อมาก น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วเป็นโมตุล 7001 นะครับ น้ำหล่อเย็นเป็นยามาลูปนะครับ น้ำมันเบรกเป็นโมตุล 700 นะครับ มาเบิ้ลเครื่องฟังเสียงกันเลยนะ4,000 รอบนะเนี่ย 4,000 รอบ 6,000 6,000 8,000 เอา 10,000 10,000 รอบ 10,000 รอบ 13,000 ไพเราะสนอหู ไพเราะสนอหูมาก เสียงมันไม่ได้โวยวายนะครับ เสียงมันแน่นๆ มาทุกลูกครับ มาเป็นลูกๆเลย โอ้โห ดูไฟออกท่อ โอ้ ไอที่เป็นอายน้ำออกก็คือผมล้างรถเมื่อเช้านะ นี่ที่เป็นอายน้ำออกนะ โคตรหล่อโคตรหล่อ เสียงเล้าๆสะใจ200ม้า โอเค โอเค เดี๋ยวมาคุยกันต่อเรื่องราคานะครับเพื่อนๆ ก็คันนี้เป็นปีคศ19ตัวแรกนะครับที่จะเป็นโฉมปี 2020 นะครับคันนี้ก็มาจดทะเบียนปี 2020 นะครับเป็นโฉมคันเร่งไฟฟ้า 100% นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นโฉมปัจจุบันนี่แหละเป็นโฉมปัจจุบันยังไม่มี All New ตัวใหม่มานะตอนนี้นะยังไม่มี All New ตัวไหนตัวใหม่มานะครับ ก็คันนี้มีออยแยกข้างล่างนะครับมีพัดลมมีหม้อน้ำอยู่ข้างบนอีกทีนึงนะครับแล้วก็มีตัวความพิเศษของตัวพันนะครับก็จะมี เป็นที่พัดลมตรงนี้นะครับไว้ระบายความร้อนของ จานเบรกนะครับนี่ คันนี้นะฮะถ้าขับประหยัดประหยัดก็จะอยู่ประมาณ9 ถึง 10 กิโลลิตรนะครับ <laughs> ประหยัดนะ <laughs> น่าจะประหยัดได้กว่านี้อีกนะแต่ถ้าเราซัดนะแบบผมซัดนะประมาณ7กิโลลิตรนะครับ <laughs> ก็เติม550 บาทเต็มถังนะตอนนี้ก็น้ำมันอยู่ที่ประมาณลิตร30กว่าบาทนะครับ95นะเพื่อนๆ คันนี้95นะครับ ก็ตกอยู่ประมาณ550เต็มถังวิ่งไป180กิโลนะครับใครขับตัวพันนะใครขับตัวพันนะนี่คือสำคัญนะครับเงินนะครับเงินสำคัญมาก ขับตัวพันเดี๋ยวผมไปคุยหน้ากล้องนะ ก็สำหรับคันนี้นะครับ ถือว่าถ้าใครได้ไปครอบครองนะถือว่าเป็นลูกรักแน่นอนนะครับรุ่นนี้นะครับหน้าตาโฉมดุดันนะครับ ของที่ให้มาครบๆนะครับฟังก์ชันต่างๆนะ ฟังก์ชันผมอธิบายไม่หมดนะผมยังจำไม่หมดเลยนะผมบอกให้ ตัวช่วยเหลือต่างๆนะครับ ทั้งหมดนะครับแต่ล่าสุดที่ผมไปขับในภูเขานะอำเภอจุนไปปงนะครับผมขับโหมด B นะโหมด B เหลือๆเลยผมบอก แฟนผมซ้อนด้วยนะโหมด A นี่ไม่ต้องพูดถึงนะ โหมด A นี่มันจะคันเร่งมาไวมากเลยนะ ผมบอกแค่ว่าโหมด A ถ้าใช้กับในแท็กผมว่าสุดจัดเลยแหละโหมด B ใช้ขับขี่ข้างนอกผมว่ากำลังสบายนะครับเร่งกำลังสบายไม่แบบคันเร่งไม่ไวตามมือเกินไปนะ โหมด A เนี่ยถ้าพอเราตกหลุมตก เนินขึ้นคอสะพานแล้วทีเนี้ยมือเราไม่นิ่งนะครับเหมือนเราเป็นมือใหม่เงี้ยเหมือนผลก็ผมก็มือใหม่นะคันนี้เป็นคันที่2เองนะครับ ตกคอสะพานนะแรงๆนะขับประมาณ100 120แล้วมือเราดันไปเร่งส่งอีกนะ ดันไปตกหลุมแล้วมัน ทำให้มือเราเร่งคันเร่งต่อนะโอ้โหไปกันใหญ่เลยนี่เหมือนม้าพยศเลยครับ ก็คันนี้เปิดราคาที่ 599,000 บาทนะครับส่วนตารางผ่อนก็ฟรีดาวน์นะคันนี้ฟรีดาวน์แต่มีค่าจัดไฟแนนซ์ประกันรถหายค่าโอนค่าขนส่งจะรวมอยู่ประมาณ 9,000 บาทนะครับคันนี้นะก็จัดยอดที่ 599,000 บาทนะครับแล้วก็ อาจจะให้ลูกค้าดาวเริ่มต้นที่ 9,000 บาทนะครับ ส่วนลูกค้าที่จะดาวเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมต้องรอไฟแนนซ์กรุงศรีออโต้เขาแจ้งเรื่องดอกเบี้ยต่อปีให้ผมอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดได้ดอกเบี้ยต่อปียังไงผมจะรีบแจ้งให้ลูกค้าทุกคนทราบเลยนะครับคันนี้พร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับ 599,000 บาทนะครับท่านใดสนใจสอบถามได้เลยนะอะไหล่เดิมมีให้เกือบครบที่ไม่ครบก็คือมีจาน เจ้าของเดิมไป turn จานแต่งมานะครับ floating ปั๊มบนซ้ายขวา ปั๊มบนปั๊มมือคลัตช์ จะเป็นของเดิมเขาไป turn เป็นของแต่งตัวนี้มานะครับนอกนั้นมีครบครับกระจก การ์ดตรงนี้นะเขาเรียกว่าอกสนามอะอกสนามเดิม มีท่อเดิมมี ท้ายเดิมมี แล้วก็ของแต่งตัวนี้ที่เป็นการ์ดท่อ ตัวยึดปลายท่อตัวนี้เป็นคาร์บอนมีนะครับมีครบนะครับตูดมดคาร์บอนก็มีนะครับ ผมไม่ได้ใส่มาเพราะว่าล่าสุดคือแฟนผมซ้อนด้วยผมเลยใส่เป็นเบาะมานะครับคันนี้ถือว่าครบแต่งครบสวยๆถ้าอยากได้สวยกว่านี้เปลี่ยนปั๊มหน้าปั๊มหลัง กับจะหล่อขึ้นไปอีกหล่อขึ้นไปอีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ 0863711307 นะครับ มีรับประกันหลังการขายทั้งเครื่องยนต์และแบตเตอรี่ 1 เดือนหรือ 3,000 กิโลนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวถ้าสนใจจริงๆนะครับ รายละเอียดต่างๆ โทรหาผมได้คุยกับผมทางเฟซทาง YouTube TikTok ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย